บ้านนาหลวง bus station ครับ เป็นเรียกว่าเป็นสถานีบขสรถใน หลวงพระบางนะครับ ท่านใดต้องการติดต่อสถานีรถในหลวงพระบางนะครับ เพื่อเดินทางไปแก่นท้าว ไปเวียงจันทน์นะไปวังเวียง ไปโพนสวรรค์นะครับ แล้วก็อีกหลายจุดเลยนะสามารถที่จะ contact ได้ที่เบอร์นี้นะครับ ตัวนี้เป็นจุดศูนย์กลางรถ ในหลวงพระบางครับ เช่นคันนี้นะครับจะไปวังเวียงฮะ เป็นรถแบบ 45 ที่นั่งนะครับ แล้วก็คันนี้ฮะกำลังจะเดินทางไปแก่นท้าวครับ ชายแดน ที่นากระเซ็งนะ ท่าลี่จังหวัดเลยครับ สภาพโดยทั่วไปก็ เป็นลานจอดกว้างเหมือนบขส.ทั่วไป รถบัสในสป.ลาวนะครับทุกเส้นทางเป็นรถบัสแบบชั้นเดียวทั้งหมดนะครับปลอดภัยฮะ ตอนนี้รถบัสแบบ 25 ที่นั่ง นครหลวงเวียงจันทร์หลวงพระบางครับ
สวัสดีท่านผู้โดยสาร ที่ท่านมีจุดประสงค์จะเดินทางไป เขตหลัก18น้ำปุยน้ำพูนเมืองเพียง เมืองปากลายเมืองแก่นท้าวแขวงไชยบุรี นำเที่ยวรถซึ่งจะเดินทางเวลา 9:30 น.ถ้าท่านผู้โดยสารท่านได้ให้ได้ซื้อปีของสายทางและเวลาดังกล่าวนี้แล้วกรุณาขอเชิญท่านมาขึ้นรถได้เลย รถคันดังกล่าวจะได้มีการกดปี